เฮ้ยมันเข้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาแล้ว พี่เสียงไงวะ ยังงงเลย ตั้งค่าเสียงโอเค มันอัพใหม่อันนี้ เอ้าวิดีโอถ่ายทอดจบแล้วมันบอกงี้ ใช่เหรอ โอเคมาแล้วมาแล้ว กว่าจะติดโทร สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ได้ยินกันหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหล ใครมาแล้วก็ ฝาก เช็ค sound check กันนิดนึงนะครับว่าได้ยิน ชัดไหมครับ นี่ต้องเร่งเสียงไหมครับ พอดีช่วงนี้นะ ฝนมันตกนะครับก็อินเทอร์เน็ตไฟเบอร์นะของที่นี่นะมันติดติดดับดับตลอดนะครับก็ กระตุกนิดนึงนะวันนี้เนี่ยผมเองไลฟ์ด้วย มือถือนะ เอาเน็ตมือถือมาไลฟ์นะครับ ชัดเจนไหมครับสวัสดีครับคุณแจ็ค ชัดเจนนะครับ โอเค พี่รันสวัสดีนะครับ ก็วันนี้นะพอดีเมื่อวานนี้นะครับก็มี พี่วุฒิชัยเนาะเขาถามว่าไอตัวซีรีส์ที่มันเป็นของ ethash เนาะมันมีตัวไหนบ้างนะครับมีเหรียญอะไรในซีรีส์บ้างเนาะ ก็เป็นว่าเกริ่นนำกันก่อนนะว่า ethash เนี่ยมันเป็นอัลกอริทึมอันหนึ่งเนาะก็ถ้าใน nicehash เนี่ยมันก็คือ Dagger Hashimoto นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นตระกูลซีรีส์เหรียญพวกนี้เนาะมันมีมากมายหลายเหรียญเลยนะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมหาข้อมูลมานะก็ มี เป็น10เหรียญเลยนะครับแล้วก็ บางเหรียญเนี่ยก็คือเป็นเหรียญเก่าแก่มายาวนานนะครับอ่ะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันเนาะ ตึง โอเค สวัสดีคุณวีรยุทธ์นะครับ โอเคครับ นี่นะครับก็ตระกูล ethash เนาะเท่าที่ผมไปหามาเนี่ย เปิดมาจากหลายเว็บไซต์เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเบอร์หนึ่งนะ ก็จะเป็น Ethereum เนาะนี่ อันนี้เว็บจากเว็บ CoinLaw นะครับ ก็มี Ethereum นะครับ Ethereum Classic นะครับ แล้วก็ Ether One เนาะ ตัวนี้เนี่ย สัญลักษณ์นี้คุ้นๆจังเลย มี Expand นะครับ มี Elementum นะครับ มี Achroma Music Coin Music Coin นี่เมื่อก่อนผมเคยขุดอยู่นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยที่ผมเคยขุดเนี่ยก็จะมี Ethereum Ethereum Classic Music Coin นะยุคต้นๆเลยเนาะ ตอนนี้นี่เหมือนไม่แน่ใจมันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย มันปิดไปแล้วเนาะ เห็นไม่เห็นเรื่องของการเคลื่อนไหวเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าปิดไปหรือยังเนาะ อื่นๆนะก็ตามนี้เนาะ เว็บนี้เนี่ยเขาโชว์มาให้ 13 เหรียญนะครับ เอาเป็นว่าก็ดูเป็นข้อมูลเนาะ บางตัวไม่รู้จักเลยนะ เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะ เอามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับ อันนี้ของ ADVFN นะครับ ก็ตัวเหรียญนะครับ ขออนุญาตซูมนะ ก็คล้ายๆกันเนาะ เนี่ยมี Ethereum Ethereum Classic นะครับ Etho Etho ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้นะ Metaverse นะครับ ETP นะ เอ๊ะตอนนี้นี่เป็น0ดอลไปแล้วเนาะ ไม่ชัวร์นะตัวนี้ว่ามันยังไงเนาะ คือมันไม่มีเปิดให้ซื้อขายหรือว่าไม่มีใครซื้อขายเลยเนาะ เมื่อก่อนผมขุดอยู่เนี่ย ตัว Metaverse เนี่ย ผมขุดเข้าตัว Bitfinex อยู่นะ นานนานมาแล้วแหละ สักช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงหลายปีมาแล้วนะครับ ช่วงแรกๆนะ ช่วงยุคเหมืองแตกอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ ก็ไปขุด Metaverse เก็บไว้ <laughs> ไม่ไปไหนเลยนะ อ่ะ อื่นๆนะ เยอะมากเลยนะ เนี่ยนะ ในซีรีส์นะ มี เนี่ย เยอะแยะนะ Music Coin ก็ยังอยู่นะ <laughs> ไม่มีการเคลื่อนไหวนะ นี่มี Whale Coin ด้วยนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เหรียญคล้ายๆกันเนาะ เนี่ยมี DAC Coin นะครับ ก็มีขึ้นไปเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาดูอีกเว็บหนึ่งนะ อันนี้นะ Crypto to Cal นะครับ To Crypto Cal นะ ของ To Miner เขานะครับ เขาก็ list มาให้เนาะ ที่ของเขามีเนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะ มี Ethereum Castillo แล้วก็มี Expand นะครับ แล้วก็มี Metaverse เอ๊ะแต่ในนี้ Metaverse มีนะ เอ๊ะจริงๆก็น่าจะมีอยู่นั่นแหละนะครับ แต่ว่าราคามันอาจจะไม่ได้ดีมากนะ เดี๋ยวผมแอบขออนุญาตไปดู Metaverse นิดนึงนะ ETP ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ ขอดูสดๆกับเพื่อนๆเลยแล้วกัน ETP คู่กับ เอาไป Coin Market Cap ก่อนแล้วกันนะ บางเหรียญนะผมลองกดดูแล้วแหละนะมันไม่มีนะใน Coin Market Cap นะครับMetaverse นี่เหรียญเก่าแก่แล้วเนาะ ก็ยังมีอยู่นะนี่นะราคาแบบ ก็ ดอลหนึ่งเนาะ ดอลกว่าๆนะครับรูดลงรูดขึ้นรูดลงอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูระดับปีดีกว่าเนาะ ระดับปีนี้ก็เอ้ยขึ้นไปถึง10ดอลเลยนะเอ้ย10บาทพูดผิด อันนี้หน่วยเป็นบาท อ๋อตอนนี้อยู่ที่1บาทนะครับ ขึ้นไปพีคสุดที่15บาทเนาะ เฮ้ยมันก็น่าสนใจนะเนี่ย ไม่รู้ไปแล้วไปเลยไหมรอบนี้นะครับ โอ้โห แต่กราฟนี่แบบ ออกแนวนะออกแนวแบบรูดลงเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวรอดู กราฟแบบทั้งหมดนะภาพรวมเนาะ โอ้โห อดีตอันหวานชื่นเนาะ200นะครับ เนี่ยนะช่วงที่ผมขุดเดี๋ยวแอบดูนะ แถวๆนี้นะ62 63แถวนี้นะครับ ก็ยังได้ราคา20บาทนะครับ งอกงอกแงกแงกตอนนั้นเราก็หวังนะว่ามันจะขึ้นไปกลับไปเป็น100นะ งอกแงกงอกแงกงอกแงกไปเรื่อยนะไม่มาเลยนะครับ ลูดลงไปเรื่อยๆเนาะ เสียว ethereum จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ขึ้น peak แล้วก็ลูดลงแรงๆนะกระตุกกระตุกนะกระตุกนิดนึงแล้วก็ไหลยาวนะครับ <laughs> อย่างนี้นี่นับ wave ยังไงครับเนี่ย <laughs> ทีมงานสายเทรดจะนับ wave เป็นยังไงถ้าอย่างนี้นะ <laughs> ลงอย่างเดียวไม่มีขึ้นเลยนะ อ่ะ Metaverse นะก็ขุดไม่ค่อยดีแล้วนะเอาเป็นว่า คือ กลายเป็นเหรียญขยะไปแล้วนะโดยสมบูรณ์แบบนะผมว่าสมบูรณ์แบบเลยแหละนะ200เหลือบาทเดียวนะ ผมว่าโอกาสยากมากนะที่จะกลับไป200ได้แล้วนะ ตัวนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาแอบดูเว็บอื่นอีกนะ เว็บนี้ Crypto Viral นะครับ มันก็ list มาให้เรานะ เยอะเลยนะโอ้โห นี่ยังมีหน้า2อีกนะครับ หน้าแรก30เหรียญแล้วเนาะ ยังมีหน้า2เพิ่มอีกนะครับซึ่งเว็บนี้นะเขาก็จะบอกนะว่าอันไหนขุดได้ขุดไม่ได้ด้วยนะ บางเหรียญเนี่ยมันเป็นแค่โทเค็นนะที่แบบว่าอยู่ในระบบนะครับเนี่ยอย่างที่ขุดได้เนาะก็คือคล้ายๆเว็บแรกๆเนาะที่เปิดมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูในจอนะเห็นกันอยู่เนาะโอเคเนี่ย Ethereum ก็เป็นตัวแรกเนาะ supply เยอะ ราคาดีEthereum Classic ราคาก็ ดีแล้วกันนะ50 ดอลนะ Energy นะตัวนี้ไม่รู้ขุดที่ไหนนะครับ อันนี้นะ แอบลองเปิดไว้ดูก่อนนะ Metaverse อันที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะครับ ขุดไม่รู้ว่าคุ้มขนาดไหนเนาะ แล้วก็มี Ubic นะครับ Ubic นี้ผมก็เคยขุดมาเหมือนกันนะ สมัยเมื่อก่อนนะก็หาทางออก ตอนช่วงเหมืองแตกๆแหละเนาะ ช่วงสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย ก่อน wave นี้ขึ้นมาเนี่ยก็ มีอยู่ยุคนึงเนาะ ผมก็ไปขุด Ubic นี่แหละนะ ขุดไว้เลยนะ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะ จำไม่ได้ว่าไปเก็บไว้ตรงไหน <laughs> มี Music Coin โอเค เนี่ยนะ คือแต่แบบ อันนี้ขยะตัวจริงนะ Music Coin นี่ 0.00003 ลูกนะ แล้วก็มีเลข 5 เนาะ หน่วยเป็นดอลลาร์นะ คือแบบ ไปไกลเลยนะ Metaverse นี่หนักเลย คือแบบ นี่ใช่เหรอวะเนี่ย อันนี้เว็บเขาอาจจะไม่ได้อัปเดตหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เอามาดูเหรียญอื่นอีกนิดนึงนะ Castino นะครับ บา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  ก็สุดท้ายเนาะ เหรียญมันก็จะดูซ้ำๆกันเนาะ ก็คือตัวที่ขุดได้นะ เขาจะมารวบรวมกันไว้ในเว็บเหมือน 3-4 เว็บแรกนะครับ อ่ะ อันนี้ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะ อยากให้ขุดเหรียญไหนก็เดี๋ยวบอกกันมาได้นะ ช่วงนี้เนี่ย ราคามันไม่ไปไหนเนาะ ผมก็ คิดว่าน่าจะเอามาขุดทิ้งขุดขว้างขุดเล่นเหมือนยุคเก่าๆอีกรอบแล้วแหละนะ ก็มาลองขุดดู ขุดเหรียญนู้นเหรียญนี้เก็บไว้เผื่อ เหมือนถูกหวยเนาะ ถ้าเหรียญไหนที่มันพุ่งนะครับ อ่ะทีนี้นะมาดู mining pool stat กันบ้างนะครับ ผมเองนะก็ได้ไปคีย์ไอตัวอัลกอริทึมตรงนี้นะ เป็นเลือกแค่ ethash มาให้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าเหรียญมีเยอะนะ แต่ใน mining pool stat เองเนี่ยก็ โชว์มา 20 เหรียญนะครับ เนี่ยนะ ผมกด all ทั้งหมดแล้วนะครับ เนี่ยปุ่มพอดีหน้าบังอยู่นะครับ เนี่ยปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ผมกด all ทั้งหมดนะ มันก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ โอเค ก็มี Ethereum นะ Zilliqa Zilliqa นี่ พุ่งไปเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะ ดีดไป 23% เลยนะวันนี้นะ เอ้ยไม่ใช่วันนี้ ใน 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะ ก็ดีดขึ้นเยอะนะครับ โอเค Quark Chain เนี่ยนะ QKC นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมว่านะ Market Cap มันเนี่ยก็น่าสนใจประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ Ethereum เนาะ138พันล้านดอลลาร์เนาะ Market Cap มัน Zilliqa เนี่ย 600 แล้วกันนะ 600 ล้านดอลลาร์ตัว Quark Chain นะครับ อ่านว่า Quark ไหม Quark Chain แหละนะ67 ล้านดอลลาร์เนาะ คาสตินโตนะ คาลิสโต คาลิสโตโอเคแคลลิสโตโอ้คาสตินโยเฉยเลยกลายเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยนะ คาลิสโตนะ7ล้านดอลลาร์นะเมตาเวิร์ส3ล้าน เนี่ยนะผมว่าก็ถ้าเกิดใครอยากลองดูนะก็ Quark Chain นี่น่าสนใจเหมือนกันนะ ผมเองเนี่ยแอบลองเปิดดูใน เนี่ยนะเว็บของเขานะก็คือ quarkchain.io นะครับ ก็ลองไปอ่าน white paper นะ อ่านไม่ค่อยออกนะ เรื่องของเรื่องเนี่ย อ่านไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> แต่ว่าดูแล้วก็เขาก็จะมีความแบบ 2.0 เล็กๆนะนี่นะเขาเขียนไว้ว่า staking 2.0 with DeFi product นะครับ Q2 Q3 นะ แต่ของปีที่แล้วนะ เอ๊ะแล้วปีนี้ล่ะ ก็ยังขุดได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ อันนี้นะ แต่มันบอกว่าขุดได้นะ ผมก็ดูแล้วก็ยังงงๆนะครับ มันมี pool ขุดด้วยนะ เพราะว่ามันเข้ามาอยู่ใน mining pool stat นะ อันนี้นะ ผมเปิดตรงนี้คลิก Quark Chain นะครับ เนี่ยนะมันก็จะมี เว็บที่เปิดเป็น pool ขุดนะครับ ชื่อ Ontopool นะครับ ก็ลองเปิด Ontopool เข้าไปนะ เนี่ยนะ qkc.ontopool นะครับ ontopool นะครับ มันก็จะมีแรงขุดนะ ไม่ได้เยอะนะ เนี่ยนะ ประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ลองนะครับ อันนี้นะ ก็น่าสนใจนะครับ บล็อกหนึ่งเนี่ยได้ 2 QKC นะครับ เท่าที่แอบไปสืบมาจากใน Block Explorer นะครับ ก็จะมีความแบบว่าบล็อกออกทีนะ เนี่ยนะ ที่มาออกใน pool นี้นะ เพื่อนๆลองดูเอาบล็อกที่ติดกันเนาะ คือ 4 วิเองนะ 4 วิเนี่ยก็คือ ออกบล็อกหนึ่งแล้วนะครับ 4 วิออกบล็อก 4 วิออกบล็อกนะ ก็ลองไปลุ้นกันได้นะ อันนี้นะ ไปโซโล่เลยก็ผมว่าก็น่าจะไหวอยู่นะครับ เพราะว่าตัว Net Hash นะอยู่ที่ 16 กิกะแฮชเองนะครับ อันนี้นะ ก็ลองคำนวณดูนะ คือจริงๆหลักของการ เรียกว่าไปโซโล่นะ ก็ เอาสัก 10% ของ Net Hash นะครับ Hash Rate รวมเนี่ย อย่างตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 16 นะ ถ้าเรามี1กิก 1.6 กิกะแฮชนะ ก็ไปโซโล่ได้อยู่นะ บล็อกก็จะมามีโอกาสมาออกที่เราประมาณนึงเลยนะก็ลุ้นได้อยู่นะ ประมาณนี้นะ อาจจะสักนาทีหนึ่ง ถ้าตามทฤษฎีเนาะก็ ถ้าบล็อกหนึ่งมัน 4 วิเนาะ นาทีหนึ่งก็ 15 บล็อกก็ตก ประมาณ นาทีหนึ่งได้สักบล็อก2บล็อกเนาะลองคำนวณดูนะ แต่ว่าราคาเหรียญมันกองแก่งนะ อันนี้นะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่าราคาเหรียญมันไม่ดีนะเนี่ยนะ QuarkChain นะ ก็ เหรียญราคาอยู่ที่ โอ้นี่ดีดขึ้นมาแล้วนะ ดีดขึ้นมาเยอะเลยนะ 5% นะ อยู่ที่ 0.35 นะ ก็ ถ้าได้มา2เหรียญนะ ก็คือบล็อกหนึ่งเนี่ย ถ้าเราโซโล่นะ ได้มาบล็อกละ2กว่าๆ ก็จะได้อยู่ที่ไม่ถึงบาทเนาะ ก็ลองคำนวณดูนะ ว่าไหวหรือเปล่านะ <laughs> ต้องแบบว่ามีความเรียกว่าโชคช่วยค่อนข้างเยอะนะ มันถึงจะโอเคดีนะครับ ประมาณนี้เนาะ กลับแล้ว โอเค อันนี้นะ ก็เป็น Quark Chain นะ ผมว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวลอง refresh ใหม่ดูนะ อันนี้นะ 26 ไปถึง 29 เนี่ย 26 27 28 29 3 บล็อกนะ 3 บล็อกภายในเวลาเท่าไหร่กัน เฮ้ย 10 กว่าวินะ ตกบล็อกละ 4 วินะ ก็ลองดูนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากลุ้นนะ มาลองขุดเล่นดูได้นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ารายละเอียดขุดยังไงนะ ยังไม่ได้ไปศึกษาแบบชัดๆนะ วันนี้มาลองเปิดให้ดูนะ ว่าเอ้ยมันมีเหรียญไหนกันบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดู ethash ของเรานะ ethash ethash นะ มี Callisto นะครับ Callisto นี่ เห็นมาตลอดนะ ลองกดไปดูดิ ก็คือ Two Miner เนาะTwo Miner นี่เป็นตัวหลักเลยนะครับ โอ้โหแต่ Net Hash นี่ 60 นะครับ ก็ ใครจะโซโล่นี่ก็คิดหนักนิดนึงนะ แอบมาดูนิดนึงนะ แอบมาดูใน Coin Market Cap นะครับ Callisto Network นะครับ โอ้ยราคาเป็นแท่งเลยนะ 1 วันนะ ดีด โอ้โห แต่แบบราคานี่ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นหน่วยดอลลาร์นะ เดี๋ยวเอาเป็นไทยบาทแล้วนะ ขอแปลเป็นไทยบาทนิดนึง โอ้โห ราคาแบบ เรียกว่าต้อง 5 เหรียญถึงจะสตางค์หนึ่งอะ ตกต่ำมากนะครับ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ แบบว่าต่ำมาก เอาเป็นว่าลองดูนะ <laughs> อันนี้ เพื่อนๆลองไปขุดกันดูนะ ผม ethereum จะได้คนขุดน้อย <laughs> ผมจะได้ส่วนแบ่งเยอะหน่อย <laughs> แต่มัน โอ้โห เนี่ยนะ แต่พูมันเยอะนะครับ เอาไว้ว่า เดี๋ยวแอบเข้าไปดู ในเว็บของเขาหน่อยดิว่า เฮ้ย รางวัลมันให้ยังไงเนาะ ดูแบบ ไม่ใช่อะไรนะ ก็ดูน่าสนใจอยู่ เหรียญ เป็นเหรียญที่ ผมก็น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวลองไปดูใน Two Miner ดีกว่านะ ว่า บล็อกเบิร์กอะไรมันเป็นไงเนาะ เนี่ยนะ อุ้ย ผลตอบแทนนะ อ่ะ ซูมกันเข้าไปนะ 38.88 ก็บล็อกหนึ่งเนี่ยให้เท่านี้นะ เดี๋ยวมาคูณให้ดูเลยนะ ว่าได้สักเท่าไหร่นะครับ เอา เครื่องคิดเลขผมหาย โอเค เครื่องคิดเลข มาละ คูณด้วยนะ .000 อยู่ไหนนะ อันนี้แล้วกันนะ copy มาเลย คูณ 30 เท่าไหร่วะ เบอร์ใหญ่ละ 39 แล้วกันนะ 39 โอเค โหยแต่บล็อกหนึ่งได้แค่ หน่อยหนึ่งเองอะ จะไหวเหรอเนี่ย <laughs> ดูท่าไม่ค่อยจะดีนะ 0 จุด ตีว่า 0.1 บาทเนาะ น้อยไปไหม 0.1 นะ ก็ แล้วทำไมคนเขามาขุดกันเยอะนะ น่าสนใจนะเนี่ย แปลกจุง มันมีอะไรซ่อนอยู่ปะเนี่ย เนี่ยดูดิ โห คนมาขุดนี่ บล็อกออกติดกันเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แอบดูนะว่า 1 นาทีมันกี่บล็อกนะ โห Two Miner นี่กวาดเรียบหรือเปล่าเนี่ย ถ้าดูด้วยสายตาคร่าวๆเนาะ ก็ นาทีหนึ่งก็ 2 บล็อกเองอะ เนี่ยนะ นาทีละ 2 บล็อก นาทีละ 2 บล็อกเท่านั้นนะครับ ก็ แล้วทำไมคนถึง มาขุดกันเยอะนะเนี่ย แปลกใจจุง อันนี้ไม่ชัวร์นะว่า ยังไงนะครับ หรือว่าราคาเวลามันดีดมันแบบพุ่งกระฉูดนะ คิดไม่ออกเลยนะ อันนี้นะ บอกตรงๆว่างง งงจุง หรือว่าบางทีคนเขากาวนะว่ามันจะกลับไปที่บาทหนึ่งหรอ เป็นไปได้ไหม กลับไป 0.5 อย่างเงี้ยหรอ โอ้โห แต่ถ้าไป 0.5 นะ ขึ้นไป 10 เท่าเลยนะ จากที่ ไม่รู้เหมือนกัน คิดแล้วก็งงนะ ก็ ต้องลองดูนะเพื่อนๆใครอยากไปลองขุดดูก็ลองดูได้นะครับ Callisto นะครับ อันนี้นะ ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเหรียญที่ผมว่านะ ก็อาจจะมี DEX size ที่ไม่ได้เยอะนะ เหรียญพวกนี้เนาะ ก็การ์ดรุ่นเล็กๆอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไปขุดอาจจะ มี profit ที่พอประมาณนะ อาจจะเป็นไปได้นะ ผมว่าเป็นที่รองรับของแหล่งรวมของการ์ดที่ ขุดอีเทอร์ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้นะ ก็พอมาพูดถึงเรื่องของ ตัว ethash เนาะ ก็มาดู DEX size กันนิดนึงนะครับ ว่า เอ๊ะ ตัวไหนยังพอขุดไหวไม่ไหวนะครับ อย่าง Ether เนาะ ก็4กิกเนี่ย ผ่านไปแล้วนะครับนะ ขอเปิดตารางนี้แล้วกันเนาะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ethash นี่ เดี๋ยวนะ ย้ายหัวตัวเองไปอยู่อีกฟากหน่อย ethash นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เนี่ยนะ ต้องไป5กิก up นะครับ ใครมี Apollo หรืออะไรพวกนี้เนาะ ที่เป็น5กิกก็ ปิ่มๆแล้วนะ เนี่ยนะ เดือน8นะ ใกล้จะขุดไม่ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ <coughs> โอเค พอ มาดู ตัว8กิกเนาะ ถ้าเกิดใครใช้ 3070 หรือ 60 Ti เนาะ ก็ มกราปี 2028 เลยนะครับ ปีนี้ 22 นะ อีก 6 ปีนะครับ การ์ดอาจจะแบบ เริ่มแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็ขุดไม่ได้พอดีนะ ก็เป็นไปได้นะครับ ตอนนั้นอาจจะ Ethereum 0.2 ไปแล้วนะครับ โอเค เหรียญอื่นๆนะ ก็4กิกยังขุดได้อยู่เกือบทั้งหมดนะ ทั้งหมดเลยแหละนะ4กิกเนี่ยยังขุดได้หมดเลยนะครับ ยกเว้น Ether นะ ที่เป็นซีรีส์ ethash นะครับ RVN ก็ยังพอ ขุดได้อยู่นะ การ์ด4กิกนะครับ ส่วนการ์ดตระกูล3กิกนะ ที่เป็น1060 3กิก หรือว่าตระกูล การ์ดขุดเนาะ ผมจำไม่ได้ P อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ3กิกนะ เป็น 1060 ไม่มีพอร์ตเสียบนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยก็ มาขุดเหรียญอื่นๆนะ ยังพอมีอยู่นะครับ แต่ว่า มันได้ตังค์น้อยนะ ตอนนี้มันไม่คุ้มค่าไฟแล้วแหละนะ ก็ ไม่ไหวแล้วล่ะ เหรียญเล็กๆนะ Ubic เงี้ย หรือ DBIG นะ ดูไบคอยนะ ตัวนี้นะ DBIG ดูไบคอยนะ ผมเคยขุดอยู่นะ ก็ยังขุดได้ แต่ว่า ตังค์ไม่ค่อยจะได้แล้วนะ ผมว่า ประมาณนั้นเนาะ ก็ สรุปว่าขุดได้ทุก คือถ้าไม่ใช่การ์ดถ้าการ์ดเกิน4กิกเนาะก็ยังขุด Ethereum แหละผมว่านะยังคุ้มสุดนะครับส่วนถ้าต่ำกว่า4กิกเนี่ยเหรียญทางเลือกเนาะมี ประมาณนี้แหละซึ่งรายได้ตกต่ำมากๆนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะแอบลองไปขุดไอ้ตัวนี้นะ QKC นะครับ Quark Chain นะครับแล้วก็ Callisto นะเดี๋ยวผมจะแอบลองไปขุดดูก่อนนะว่าเฮ้ยมันพอไหวเปล่า <laughs> ดูว่าเอ้ยระบบมันเป็นยังไงแล้วมันขุดแล้วโอเคดีไหมนะเดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เนาะ ประมาณนี้แหละนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาตอบคำถามพี่ๆน้องๆกันนิดนึงนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็ขอบคุณนะที่มารับชมกันนะพี่วิรยุทธ์สวัสดีนะครับพี่เธออยู่ไหนนะช่วงราคาเหรียญแบบนี้แอดได้ขุดโซโล่ไหมครับไม่ได้ขุดเลยนะครับ พี่ก๊อฟซ่าสวัสดีนะครับพี่ ชีรวัฒน์นะจีรวัฒน์นะครับสวัสดีสวัสดีน้องชัญญานะ คุณชานนท์สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เคลียร์เนาะไม่มีอะไรมากนะมาแค่เปิดให้ดูนะว่า ซีรีส์ ETHASH เนาะมีเหรียญไหนบ้างนะครับแล้วก็ คือมันก็เป็น เรียกว่าเป็นทางเลือกนะเหรียญทางเลือกอื่นๆนอกจากอีเทอร์นะมีอีกหลายเหรียญแต่ว่าขุดแล้วยังไม่คุ้มนะดูราคาก็รู้แล้วนะเนี่ย ดูราคาตรงกลางเนี่ยเนาะ กองแก่งเหลือเกินนะเลขศูนย์เยอะมากนะครับคือแบบว่า11ซาโตชิเนาะก็ <laughs> น้อยเหลือเกินนะไม่รู้จะน้อยขนาดนี้ได้ยังไง <laughs> เนี่ย176ซาโตชิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไอ้นี่นะ1ซาโตชิ คิดแล้วก็มึนดีนะ วอลลุ่มก็ไม่มี ก็อย่าไปขุดนะเหรียญพวกอย่างเงี้ยเนาะบางทีเขาคือขยะเนาะเราก็ไปหาเหรียญที่มันขุดแล้วแบบได้ตังค์ดีหน่อยนะครับ โอเค น่าจะเคลียร์กันนะครับคุณแบงค์สวัสดีนะครับ โอเคเนาะท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะวันนี้สรุปอย่างนี้นะ ท้ายคลิปเนี่ยสรุปในสรุปนะครับก็ขออนุญาตสรุปว่า อีเทอร์เนาะตอนนี้ยังเป็น number one นะขุดถ้าเป็นสายขุดการ์ดจอเนาะด้วยการ์ดจอเนี่ยก็ขุดอีเทอร์ไปก่อนนะผมว่าค่อนข้างโอเคเว้นแต่ว่าพี่น้องทุกคนนะก็คนไหนที่เป็นสายเก็งกำไรไม่อยากจะคิดอะไรมากเนาะก็ไปขุดเหรียญอื่นดองๆไว้เนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้เนาะว่าบางทีเหรียญที่เราไปเลือกขุดเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเลือกเก็งกำไรเหรียญเนาะเหมือนซื้อเหรียญแล้วกันเนาะด้วยเอาเงินค่าไฟเราเนี่ยไปซื้อทีนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดนะ เหรียญมัน อาจจะ ไม่ได้พุ่งไปตามที่เราคิดเนาะก็ถ้าไม่อยากจะ ไม่อยากจะรับความเสี่ยงอะไรก็ขุด Ether แปลงเป็น US เลยก็ได้อะไรเงี้ยเนาะก็แล้วแต่แผนนะครับ ผมได้เคยอธิบายพวกแผนการอะไรพวกนี้นะแผนรับมือช่วงที่เหรียญมันตกๆเนี่ยอยู่ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าก็ไปลองเลือกขุดกันดู ทีนี้เนี่ยที่ต้องทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่า ethash เนาะมันเป็น อัลกอริทึมเนาะที่กินไฟน้อยนะครับ การ์ดมันจะเย็นๆสดไฟไม่ได้เยอะมากนะเมื่อเทียบกับ เหรียญอื่นๆ เมื่อเทียบกับอัลกอริทึมอื่นๆแล้วกันเนาะก็เอาเป็นว่าethash เนาะผมว่าก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เนาะก็ ทำคล้ายๆว่า developer เนี่ยถ้าเกิดเขียนเหรียญออกมาได้เนี่ยก็เอาเป็นที่มันประหยัดไฟหน่อยเนี่ยประมาณอย่างนี้แหละการ์ดเย็นๆนี่แหละผมว่าโอเคดีนะครับ ถ้าไปใช้เป็นระบบ พาวที่เหมือนกินไฟเยอะอย่างพวก RVN หรืออะไรเงี้ยก็ผมว่าบางทีมันขุดไม่ค่อยจะไหวอะ่ะ <laughs> การ์ดมันร้อนเกินไปประมาณนี้แหละเนาะอ่ะเอาเป็นว่า ethash ก็เป็น choice อันแรกๆนะที่ผมจะเลือกนะเวลาที่ต้องมาหาเหรียญใหม่นะมาคุยๆดูว่าเฮ้ย ethash ตัวไหนที่มันวิ่งดี รายได้โอเคก็ผมก็จะอาจจะไปขุดนะหรือพวก main ที่อยู่บน top ของตัว ethash เนี่ยผมก็อาจจะไปขุดแล้วก็เก็บเล่นๆไว้ รอวันที่ประทัดมันพุ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ประทัดพลุมันพุ่งนะก็ถ้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะเราอาจจะอุ้ยเป็นสุลต่านขึ้นมาก็ได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับเพื่อนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็ตัวเพจ PTcomputer กันด้วยโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องจบแล้วนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม ไปแล้วไปแล้ว อ้าวลืมกดคลิป <laughs> ไปแล้ว